สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครกำลังจะนำความรักความจริงใจมาให้คุณ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ใครกำลังจะนำความรักความจริงใจมาให้คุณท้าววิรุฬหก ท้าววิรุฬหกดูเขาจะเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับการงาน การเงิน การหาเงิน การงาน มีความเก่ง เฉลียวฉลาด ดื้อรั้น เชื่อมั่นในตัวเองแล้วเขาทำงานเพื่ออุดมคติอุดมการณ์ ทำงานไม่แล้วเงิน การเงินเขาก็ขยันหาเงิน ทำงาน ไม่ยี่หร่าในการใช้เงิน ต้องมีคนมาควบคุมดูแลการเงินให้เขา จะดี การเงินจะมั่นคงและร่ำรวยได้อย่างง่ายๆ เนี่ยมีความมั่นคงทางการเงิน เขาสามารถหาเงินได้จากความรู้ความสามารถของเขานะคะ แบบไม่มีที่สิ้นสุด มาจากความสามารถของเขา แต่เขาไม่รู้จักเก็บใจดี ชอบช่วยเหลือ แล้วอยู่อย่างสมถะเรียบง่ายในการใช้เงินใช้ชีวิต พระอินทร์ประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงามนะคะ ชีวิตเขาเก่งขยัน เทพพระจันทร์ ทศกัณฐ์ออกรบ ดูเขาจะวุ่นวายทุกข์วิตกกังวลกับความรัก หรือเขาเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน วุ่นวายใจ ถูกทำร้ายจิตใจ พระนางเบญจกัลยาณี เขาจะนำความรักความจริงใจมาให้คุณนะคะ ให้คุณมีความสุข ความสุขความอบอุ่น สุขสบาย คาดหวังกับความรักไว้สูง เขาอยู่ใกล้คุณ เขาว่าคุณนะคะมีความอบอุ่น จิตใจดี มีเมตตา ใจบุญ ดูสวยดูหล่อมีเสน่ห์ แล้วเขา ความรักเขาดูจะอ่อนไหวเขากลัวการสูญเสียพลัดพรากจากคุณ รักเขารักแบบรวดเร็วรักทุ่มเทให้กับความรักแล้วเขาก็เคยผิดหวังกับความรัก รักเขารักรวดเร็วทุ่มเทให้กับความรักแล้วถูกหลอกลวงอยู่บ่อยครั้งผิดหวังเสียใจกับความรัก ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงาม เขาจะพยายามเขาจะต่อสู้ เอาชนะ อุปสรรคปัญหา เขารักคุณ แต่เขานะคะ ทศกัณฐ์ออกรบ วุ่นวายทุกข์กับความรักผิดหวังเสียใจ แล้วเขาจะนำความรักความจริงใจมาให้คุณ หรือเขาเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจ ค่ะ แล้วเขากลัวคุณไม่รักกลัวการสูญเสีย พลัดพรากจากคุณวิตกกังวลต้องคิดต้องเลือกต้องตัดสินใจแล้วเขาจะนำความรักบางคนบางท่านคุณกับเขาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งไม่เข้าใจกัน แล้วเขาก็ทุกข์ กับความรัก ระหว่างคุณกับเขาหรือไม่ตัวเขาเองเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน ทุกข์วุ่นวาย แล้วเขาจะนำความรักความจริงใจมาให้คุณ ให้คุณมีความสุข แล้วความรักเขา เขาต้องการ คนที่จะมาเติมเต็มชีวิตเขาความรักที่จะมาเติมเต็ม เขาทุ่มเทให้กับการงานการเงินแล้วคนรักต้องมา ดูแล เรื่องส่วนตัวชีวิตของเขาทุกอย่างค่ะเป็นเพื่อนคู่คิด ดูเขาจะ ไม่หวานไม่โรแมนติก รัก แต่เขาคาดหวังกับความรักกับคู่ไว้สูงจนเขาดูแข็งกระด้าง อ่อนไหว เรามาดูสถานการณ์ตัวเขาเป็นอย่างไรชีวิตเขา ท้าวทัตตรส พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ ขงเบ้ง ดูเขาจะประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะมีเป้าหมายในชีวิตพร้อมที่จะปรับปรุง ตัวเขาเองเปลี่ยนแปลงตัวเอง ด้วยความมั่นคง ความประสบผลสำเร็จ ดูเขาจะดูแบบธรรมดา แต่เขาก็จะประสบผลสำเร็จแบบคาดไม่ถึง แล้วเขา ประสบผลสำเร็จในชีวิตแบบคาดไม่ถึงนะคะ แต่เขายังไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ เขาก็มุ่งมั่นปรับตัวปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อบรรลุเป้าหมายที่เขาคิดเขาวางไว้ ให้ได้ เขามีเป้าหมายในชีวิตที่จะประสบผลสำเร็จ แล้วเขาเหน็ดเหนื่อยมาแล้ว เป็นช่วงเวลาที่เขาจะประสบผลสำเร็จในชีวิตแบบคาดไม่ถึง หรือตัวเขาเองนะตอนนี้ ยังไม่ประสบผลสำเร็จ แต่เขาจะทุ่มเท มุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้าเพื่อประสบผลสำเร็จ แล้วชีวิตเขาก็จะประสบผลสำเร็จแบบคาดไม่ถึง สถานการณ์ชีวิตเขานะคะ แล้วเขาเป็นคนที่เก่งขยัน การงาน การเงิน สามารถสร้างรายได้ สร้างเงิน สร้างฐานะมาจากความรู้ความสามารถของเขาแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เก่ง แต่เขาเป็นคนที่อ่านเดาใจได้ยาก เก็บความลับเก่ง แต่เขามีความสนุกสนานร่าเริง มีอารมณ์ขัน ความรักเขา เรามาดูความรักเขาเป็นอย่างไร ความรักเขาเป็นอย่างไรอีกค่ะ ความรักเขา พระพรหมฤาษี สัจธรรม ดูจะไม่สำเร็จสมหวังกับความรัก พระโคนนทิ รักอยู่ในใจ มีภาระหน้าที่ที่ต้องทำต้องรับผิดชอบ แล้วเขาปรารถนาต้องการคนรักที่มีอุดมคติ ความคิดทัศนคตินะคะ ที่เหมือนกับเขา เข้าใจกัน กับเขาได้ ความรัก เขาเคยผิดหวังกับความรัก แล้วเขาก็กลัว ต้องใช้เวลาในการคบกัน แล้วเขาก็ดูนิ่ง เขารักอยู่ในใจ รักไม่สมหวัง ตัวเขาดูจะไม่ค่อยหวือหวากับความรัก สถานการณ์ความรักเขาเนี่ยค่ะ เขารักอยู่ในใจ แต่มีภาระหน้าที่ที่ต้องทำ แล้วเขาเนี่ยค่ะ แอบรักคุณ แอบมองคุณ รัก ต้องใช้เวลา แต่เขาจะนำความรักความจริงใจมาให้คุณ เขาต้องการความจริงใจ รักที่เข้าใจกัน รักที่มีความอบอุ่นจริงใจ แล้วไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ใครกำลังจะนำความรักความจริงใจมาให้คุณ สถานการณ์ความรักเขา ความรักเขาเป็นอย่างไรหรือสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร ใครกำลังจะนำความรักความจริงใจมาให้คุณ ลืมไม่ลง ดวงใจ ดูเขาจะรักคุณ คุณเป็นดวงใจของเขา เสน่ห์แรง เขาคิดถึงคุณมาก คุณเสน่ห์แรงอยากอยู่ใกล้คุณคิดถึงคุณ เขาบอกว่าคุณน่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ คิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ หรือเป็นคุณคนที่คุณกับเขารู้จักกันนะคะ เขาลืมคุณไม่ได้ ลืมไม่ลง อยู่ไกลกันห่างกัน ระยะทางมีสิ่งขวางกั้น กั้นขวางระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะ หรืออยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล จากลา ดูสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา หรือไม่ตัวเขาเองก็ผิดหวังกับความรัก ทุกข์กับความรักอยู่ในตอนนี้นะคะ ยังลืมอดีตไม่ได้ ยังเขาก็รักคุณ หรือไม่คุณกับเขา ไกลกันห่างกัน แต่รักกัน หรือไม่คุณกับเขามีปัญหากันนะคะ เพราะใบแรกมาดูลืมไม่ลง ยังคิดถึง ยังมีคุณ แล้วก็ยังจากกัน ไกลกันห่างกัน ยังมีสิ่งขวางกั้น คุณเป็นดวงใจของเขา เขาคิดถึงคุณมาก คิดถึงรักคุณมาก แล้วก็ยังอยู่ไกลอยู่ห่าง หรือยังจับต้องไม่ได้ ความรักที่ ยัง จับต้องไม่ได้ เหมือนจากลา แต่เป็นคู่รักคิดถึง เศร้าเสียใจ อยู่ในห้วงแห่งความผิดหวังความเสียใจ แล้วก็คิดถึงคุณ ลืมคุณไม่ลง คุณกับเขาเคยมีปัญหากัน เขาจะนำความรักความจริงใจมาให้คุณ หรือไม่คุณกับเขารักกันเนี่ยค่ะ แต่อยู่ไกลกันห่างกันคิดถึงมาก ยังอยู่ในปัญหา เขากำลังวิตกกังวลทุกข์คุณเป็นดวงใจของเขา แล้วเขาจะนำความรักความจริงใจมาให้คุณ ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการนะคะ พูดคุย ความยุติธรรม มีคนมาพูดคุยไกล่เกลี่ยต้องการความยุติธรรมมาพูดคุยกับคุณ คุณเข้าใจกันเขาคิดถึงคุณมากแล้วเขารักคุณ จริงใจกับคุณ แต่ยังมีปัญหานี่ค่ะระหว่างคุณกับเขามีปัญหาไม่สมหวัง ดูเศร้าเสียใจ ไม่เป็นดังที่วางแผนที่คิดที่วางแผนไว้แต่เขาก็ทุกข์กับเรื่องของคุณก็คุณเป็นดวงใจของเขาแต่ยังมีปัญหาขวางกั้นมีปัญหาที่ยังไม่สมหวัง ยังออกจากปัญหาไม่ได้ มีคนมาพูดคุยไกล่เกลี่ย แต่เขาก็นิ่งนะคะ รู้แต่ไม่พูด เขาได้แต่นิ่ง ซับซ้อน ควบคุม ยังมีปัญหาที่ซับซ้อน รักซ้อน ยังจับต้องไม่ได้ แต่เขาก็รักคุณ เขารักคิดถึงเป็นห่วงคุณมาก แต่ยังไม่สมหวังประสบผลสำเร็จนะคะยังมีปัญหาที่ขัดขวางยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการต้องพูดคุย ต้องรับความยุติธรรมมีคนมาพูดคุยไกล่เกลี่ยให้ แล้วเขาก็ยังอยู่ในปัญหาแล้วเขาก็นิ่ง เขาก็ลืมคุณไม่ลง เอาชนะมาร หลุดลอยไกลกันห่างกันระหว่างคุณกับเขามีปัญหานะคะ ต้องแก้ไขก่อนแต่เขารักคุณ เริ่มต้นใหม่ ผู้เลือกผู้ถูกเลือกยังรอเวลา ที่จะเลือก ที่จะเนี่ยค่ะ ยังรอคอย ความทรงจำ คุณยังอยู่ในความทรงจำของเขา เขายังจำคุณได้คุณก็ยังจำเขาได้นะคะเป็นรักที่มีอุปสรรคปัญหา ไกลกันห่างกันขัดขวางไม่เป็นดังที่คิดที่วางแผนไว้ ยังอยู่ในความเศร้าแต่เขาจะนำความรักความจริงใจมาให้คุณ เขารอที่จะให้คุณเลือกรอที่จะเลือกคุณ ยังรอคอยยังไม่สมหวังแต่เขารักคุณ ยังอยู่ในอุปสรรคปัญหาแต่เขาก็ยอมที่จะอยู่ในปัญหาเขาก็คิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาไม่ลืมลืมไม่ลง มีคุณอยู่ตลอดเวลาถึงจะอยู่ในปัญหา แต่เขานิ่ง คุณอยู่ในใจเขาแต่เขานิ่งตอนนี้แล้วเขาจะนำความรักความจริงใจมาให้คุณ กำลังต่อสู้เอาชนะอุปสรรค แล้วเขาก็เศร้า เพราะคุณกับเขายังไม่เป็นไปตามที่คิดที่วางไว้ ใบนี้ก็ยังเศร้า ยังอยู่ในความมืดมิด แต่ก็ลืมไม่ได้ ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ สถานการณ์ ระหว่างคุณกับเขายังมีปัญหา เขาลืมคุณไม่ลง ลืมไม่ได้ ยังอยู่ในความทรงจำ คิดถึง ได้แต่คิดถึง แล้วก็เศร้านะคะ แล้วเขาจะทำอย่างไรกับความรัก ระหว่างคุณกับเขา เขาจะทำอย่างไร คนที่ กำลังจะนำความรักความจริงใจมาให้คุณ วิวาพาฝัน เขาจะแต่งงานกับคุณ มีคุณเป็นคู่นะคะ เขาว่าคุณเป็นคู่ของเขา วิวาการแต่งงาน วนกลับมา การวนกลับมา เขาไม่ไปไหน เขาจะกลับมาหาคุณ แล้วเขาต้องการให้คุณกลับมาหาเขา เขารักคุณ จริงใจกับคุณ คิดถึงคุณ ข้อจำกัด แต่ก็ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการนะคะ มีสิ่งขวางกั้น กั้นขวางถูกจำกัด ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการตอนนี้ เติมเต็ม เขามีความสุข คิดถึงคุณ มีคุณ รักคุณ จริงใจกับคุณ คุณเติมเต็มชีวิตเขา เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว แต่ตอนนี้ก็ยังไม่สมหวังนะคะ ยังไม่มั่นคง รักยัง แล้วก็ข้อจำกัด ยังเป็นอิสระต่อกัน กระบองเพชร แต่เขาก็เจ็บปวด เขาอยากแต่งงานกับคุณจริงจังจริงใจกับคุณ ตอนนี้ก็ยังเจ็บปวดรักที่เหมือนหนามกระบองเพชรทิ่มแทง ทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ คุณกับเขายังไม่เข้าใจกัน แล้วก็ถูกมีสิ่ง จำกัดอยู่นะคะ ควบคุม หม่นมัว ดูเขาทุกข์มาก เสียใจ วิตกกังวลอยู่ในความเศร้า เขาอยากกลับมาหาคุณ อยากให้คุณกลับมา หลุดลอย หลุดลอยไปแล้ว เขาทุกข์ คุณกับเขานะคะ ไกลกันห่างกัน หลุดลอยจากกัน พลัดพรากจากกัน ละเลงไฟ เขาก็ทุกข์เขาว่าเป็นเพราะตัวเขาเอง ที่หลง ละเลงไปกับไฟกับความรักเขาเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟหรือเขาทุกข์กับความรัก ฟ้าหลังฝน แต่เขายังมีความหวัง เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคระหว่างคุณกับเขาจะสมหวังเขาจะนำความรักความจริงใจมาให้คุณเขาจริงใจกับคุณเขารักคุณมาก แต่เขาก็ทุกข์มาก ก็วุ่นวายใจ คุณเติมเต็มชีวิตเขาเขาคิดถึงคุณมีคุณแล้วเขาก็มีความสุขแล้วเขาก็เนี่ยค่ะ เขาเสียใจ ที่ไม่สามารถรักษาคุณไว้ได้คุณหลุดลอยไปจากเขาแล้วใต้สำรับเขาจะเอาชนะ แย่งชิงเป็นที่หนึ่งเขาจะไม่ยอมแพ้และเขาจะถนอมรักคุณอย่างดีนะคะนำความรักความจริงใจมาให้คุณ ดูแลให้ความอบอุ่นความจริงใจกับคุณ เขาจะแต่งงานกับคุณ เขาจะไม่ยอมแพ้ แล้วคุณกับเขามีปัญหากันนะคะ เนี่ยอุปสรรคปัญหาความเจ็บปวดอยู่ตอนนี้เหมือนหนามกระบองเพชรทิ่มแทง แล้วเขาต้องการให้คุณรักเขาแต่เขาก็ทำให้คุณเจ็บปวด ทุกข์ เขาก็เข้าใจว่าคุณเจ็บปวดเหมือนกันนะคะ แต่เขาก็หวัง ฟ้าหลังฝน ชีวิตจะสดใสสวยงามมีความสุขเป็นคู่ แต่งงานกัน ค่ะขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ